สวัสดีครับพบกับผมณัฐพงษ์ บรรทองเกษตรพิทักษ์โลกครับวันนี้มานั่งอยู่ในไร่มันสำปะหลังแดดร้อนๆครับ นี่ฮะ ผลลัพธ์ของมันสำปะหลังนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกับเจ้าของแปลงครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวกันเลย
ครับ ผมวินัยพุกสุขครับ
ตรงนี้อยู่เขต
ตำบลทรัพย์น้อย อำเภอวิเชียรบุรี จังหวัดเพชรบูรณ์ครับ
แปลงมันของพี่กี่ไร่ครับ
15อะไรครับผม
พัน
พันแขกดำครับ
แขกดำ
ครับ
รอบก่อนนู้นประมาณ 3-4 เดือนเนาะตอนมันสำปะหลังอายุ 3-4 เดือนเรามาขุดดูรอบหนึ่งแล้ว
ครับ
รอบนั้นก็ดกสวยเลยทีเดียว
ดกสวยเลย
รอบนี้กำลังขุด
ครับ
อายุเท่าไหร่ครับที่ขุด
อายุ10 เดือนครับตอนนี้
10 เดือนเอง
ครับ
ไม่ยังไม่ถึงปีเลยนะ
ยังครับ
โอ้โหแต่มันใหญ่มันหนักด้วยครับท่านผู้ชมเนี่ยนะครับ
มันใหญ่ครับโอ้โห
หนักด้วยนะครับอวบอ้วนนะครับ
ใหญ่ หนักมากครับ
อาจจะดูไม่ได้ยาวเท่าไหร่นะเพราะว่าพันธุ์ของเขาเป็นแบบนี้เนาะ
ครับ ครับพันธุ์แขกดำจะหัวไม่ยาวครับ จะประมาณนี้ครับ
แต่อ้วนอวบนะครับ
ครับ
แน่นอนครับก็ใช้ นะครับกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T
ครับ
นี่ครับที่เราเห็นนะครับ
ครับผม
นะ 4T เอาตัวนี้ก่อนเลย
ครับ
นะฉีดไปกี่ครั้ง
ฉีดโฟทีไป4 ครั้งครับ
4 ครั้ง
ครับ
แล้วตัวนี้นะครับ
แล้วก็ฉีดอะมิโนแบกไป2 ครั้ง
ร่วมกันไหมร่วมกันไหม
ใช้ร่วมกันครับ
ใช้ร่วมกัน
ครับ
แล้วก็น้องใหม่ล่ะ
น้องใหม่ฉีดไป1 ครั้งครับ ล่าสุด ครับ
1 ครั้งล่าสุด
ครับ
นะครับตอนประมาณกี่เดือน
ก็ตอนประมาณ6 ถึง 7 เดือนนะครับ
ประมาณนั้นเพราะว่ามาทีหลังเนาะ
ครับ มาที่หลัง
และแน่นอนครับนี่คือกลุ่มผลิตภัณฑ์ 4T ของเรานะครับเสริมต้นเสริมใบเสริมทางดิน
ครับ
นะบำรุงดินไปในตัวแล้วก็ช่วยในเรื่องของเพิ่มแป้ง
ครับ ด้วยเรื่องของแป้ง
นะครับมาอย่างนี้เลยฮะ
ครับ
มีคนงานมาขุดไล่มันเราตอนเนี้ยนะฮะกำลังขุดหัวมันเราตอนเนี้ยนะครับเขามาเห็นมันของเราแล้วเขาว่าไง
ครับ เขาเห็นมันของเราก็บอกโอ้โหไปขุดที่ไหนยังไม่เจอใหญ่ขนาดนี้ครับ ครับ
นะฮะ
ครับแล้วลักษณะที่เขาเฉาะฟันมัน เฉาะจากเง่าก็คือ ฟันยากเหนียว แสดงว่าแป้งน่าจะ โอเคเลยน่าจะดีครับครับ
น่าจะแป้งน่าจะสูง
แป้งน่าจะสุก
นะครับคิดว่าได้แป้งอยู่แล้วแบบเนี้ย
ครับ
แต่จะได้เท่าไหร่ค่อยว่ากัน
น้ำหนักนี่ก็ยังปึงเลย มาก
นะครับ และแน่นอนครับ15 ไร่เนี่ยใช้ปุ๋ยหมดไปกี่ลูก
หมดไปไม่กี่ลูกครับ ก็น่าจะสัก2-3 ลูกครับ
แค่นั้นเอง
แค่นั้นเองเจ็ด รองพื้นเลย ครับ
ใช้แค่รองพื้น
ใช้แค่รองพื้น แล้วก็ไม่ได้ใช้แล้วฝนไม่ค่อยตก จะหว่านปุ๋ยจะใส่ปุ๋ยก็ไม่ค่อยตกก็เลย ไม่ได้ใส่เลยตะเลิดไปเลย
บำรุง
บำรุง
ด้วยกลุ่มโฟทีอย่างเดียว
ใช่ครับ
ก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้จักกลุ่มเนี้ยต้องใส่ปุ๋ยเยอะไหม
โอ้ก็ต้องใส่เยอะหลายรอบ ครับ
หลายรอบเลยด้วย
หลายรอบเลยด้วย
นะครับ นะถือว่าลดต้นทุนไปเยอะไหมฮะ
ลดต้นทุนได้แน่นอนได้เยอะครับ
นะครับแล้วก็ใช้พวกนี้แค่อย่างละซองด้วยซ้ำเนาะอย่างละซองสองซองแค่นั้นเอง
ใช่ ครับ
นะอ่ะโอเคครับอันนี้ถือว่าเป็นความภูมิใจของพี่วินัยนะครับที่มาขุดมันสำปะหลังของตัวเองในวันนี้
ครับ
นะฮะแบบนี้จะใช้ต่อไปไหมครับ
ผลผลิตออกมาขนาดนี้ไม่ใช้ต่อไม่ได้เลยครับ
แฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วเนาะ
แฟนพันธุ์แท้อยู่แล้วครับ
โอเคครับวันนี้ขอบคุณพี่วินัยครับแชร์ประสบการณ์เรื่องราวมันสำปะหลังอยากให้เกษตรกรปลูกมันสำปะหลังและมีผลลัพธ์เหมือนพี่วินัยแบบนี้ไปทุกแปลงเลยครับที่ได้ตัดสินใจใช้กลุ่มผลิตภัณฑ์โฟร์ทรีของเราผมณัฐพงษ์ ปานทองเกษตรพิทักษ์โลกลาไปก่อนสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ